นะโบนัสรายเดือนนะอยู่ในเลเวล12 ชั้นลึกเนี่ยทุกตำแหน่งรับเท่ากันนั้นนะฮะบริษัทจะมีเงื่อนไขในการจ่ายคือทุกยอดคำนวณโบนัสที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำค่าจับคู่แล้วก็เบี้ยขยันนั้นนะบริษัทจะออมให้เราครับขอมีการออม 10% ครับ 10% ลักษณะเป็น auto ship นะฮะสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคอมมิชชั่นเกิน 50,000 ก็ออม 3,000 100,000 ก็ไม่เกิน 3,000 1 ล้านก็ไม่เกิน 3,000 ครับและถ้าเป็นแบบนี้บริษัทถือว่าลิขสิทธิ์ตัวนี้ฮะเมื่อออมครบ 3,000 บริษัทให้แลกรับสินค้าฟรี 4 กล่องครับมูลค่า 3,600 บาทแบบนี้คุ้มค่าไหมครับ และเมื่อทุกคนครับในองค์กรของเราชั้นสายเลือดนะฮะลูกหลานเหลนหลนลึกลงไปเนี่ยลึก 12 ชั้นลึกเนี่ยถ้าทุกคนได้กินฟรี 4 กล่องเหมือนกันหรือมีการออมไม่เกิน 3,000 บาทเหมือนกันเนี่ยบริษัทจะจ่ายให้เราลิขสิทธิ์ขึ้นมาคนละ 100 บาทลึก 12 ชั้นครับเห็นไหมฮะ นะเมื่อออมครบ 3,000 บาทหรือไม่เกิน 10% นั่นเองก็รับฟรี 4 กล่องนั่นเองนะฮะก็มูลค่า 3,400 บาทครับบังคับให้เราหล่อเราสวยสุขภาพดีด้วยนะฮะกระเป๋าตังตุงไม่พอยังต้องให้เราหน้าตาดีด้วยเห็นไหมครับอันนี้ฟรีทุกเดือนนะครับทุกวันที่ 1 ก็เริ่มต้นในการแลกได้เลยนะฮะ โอเคครับมาดูครับ bronze silver gold diamond ครับลิขสิทธิ์โบนัสรายเดือนนั้นน่ะบริษัทก็จะจ่ายเหมือนกันครับ12 ชั้นลึกเหมือนกันคนละ100 บาทครับถ้าวันนี้เราสร้างทีมแบบแนะนำคน5คนเราดูแลคน5คนนะฮะทุกคนเนี่ยได้ฟรีเดือนละ4กล่องเหมือนกันหรือว่าออมไม่เกิน 3,000 เนี่ยเราก็จะได้5คนคนละ500 บาทก็ขึ้นมาหาเรา500 บาทครับหลานมีทั้งหมด25คนเราก็รับ 2,500 บาทครับเหลนมี125คนเราก็รับมา 12,500 บาทครับลึกลงไป12ชั้นลึกครับแค่ชั้นที่8เราก็รับมาทั้งหมด39ล้านบาทแล้วครับแบบนี้พอใช้ไหมฮะ นี่คือลิขสิทธิ์ที่เป็นสุดยอดของแผนการจ่ายเป็นแผนหลังนะฮะที่ทรงพลานุภาพสูงมาเป็น passive income ครับเดี๋ยวเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับสุดยอดไหมฮะแล้วก็ตำแหน่งเกียรติยศครับโบนัสของเราด้วยนะฮะถ้าเราทำรายได้สะสม 20,000เนี่ยฮะเราก็ขึ้นอินทรีขาวครับ 50,000 อินทรีเงินนะฮะอินทรีทอง 100,000 อินทรีหยก 300,000 แล้วก็ครบ 500,000 บาทขึ้นอินทรีฟ้าครับครบ1ล้านนะฮะมนุษย์เงินล้านครับก็คืออินทรีชมพูและถ้าสะสมเกิน3ล้านบาทขึ้นไปก็กลายเป็นตำแหน่งสูงสุดครับพญาอินทรีนั่นเองนะฮะนี่คือในส่วนของตำแหน่งเกียรติยศครับ และบริษัทก็มีเงื่อนไขลิขสิทธิ์ว่าโบนัสพูโบนัสรายปีฮะ1ปีครับคนที่ขึ้นตำแหน่งในส่วนของอินทรีชมพูและพญาอินทรีมีกี่คนครับบริษัทจะจ่ายลิขสิทธิ์ยอดขายทั่วโลกกี่กล่องก็ตามบริษัทจะมารวมกล่องทั้งหมดครับแล้วก็แชร์ให้กับทุกๆคนครับคนละกล่องละ1บาทครับและแต่ละตำแหน่งจำนวนคนเท่าไหร่ก็หารจำนวนถ้ามีจำนวน1ล้านกล่องก็1ล้านบาทก็มาหารครับว่าอินทรีชมพูและพญาอินทรีมีกี่คนก็หารกันไปแชร์กันแบบนี้ดีไหมครับอันนี้คือโบนัสรายปีฮะเพราะฉะนั้นสรุปเลยบริษัทเราจะมีทั้งโบนัสราย7วันครับก็คือคำนวณจ่ายแผนการจ่ายของเราครับคำนวณโบนัสก็คือทำวันนี้นะครับนับไปอีก7วันจ่ายครับอังคารนี้อังคารหน้ารับตังค์จันนี้จันหน้ารับตังค์พุธนี้พุธหน้ารับตังค์ครับ เนี่ยเห็นรับรายเดือนรายวันด้วยรายเดือนก็มีจ่ายให้เราทุกวันที่15ครับแล้วก็ราย1ปีฮะบริษัทก็จะจ่ายให้เราลิขสิทธิ์กล่องละ5บาทให้เรากับยอดขายทั่วโลกด้วยครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่คือแผนการจ่ายของบริษัทเราครับ นะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้วนะฮะว่าวันนี้บริษัทเราสามารถตอบโจทย์ท่านได้หรือไม่ครับกับการจ่ายผลประโยชน์ที่ทรงพลังที่สุดณชั่วโมงนี้นะฮะ แล้วก็โอกาสตอนนี้เริ่มต้นแค่5เดือนนะครับ5เดือนเท่านั้นเอง ท่านทำหรือไม่ทำยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องใช้เงินครับแล้วถ้าท่านทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ก็มีคนทำครับเราจะดูเขารวยหรือจะรวยให้เขาดูอยู่ที่ท่านครับพี่น้องครับโอกาสอยู่ในมือท่านครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับปรึกษาผู้แนะนำท่านและก็เลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับท่านครับและผมมั่นใจว่าทุกท่านครับท่านเหนื่อยเหมือนกันแต่ท่านอยากเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรจริงๆต้องเป็นไดมอนด์เท่านั้นครับขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้นะแล้วก็ปรึกษาผู้แนะนำท่านครับสำหรับวันนี้ผมชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็พบกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ